เพื่อสิย่างฮอดโรงพยาบาลตาย ลม
สวย
สวย
เจ้าได้แต่งให้เขาอยู่บ่ยาย
ตอนนั่งอยู่เฮือนบ่ได้แต่ง รีไซเคิล
ฮะ
รีไซเคิล สุดเลิศเลิศรีไซเคิล
สวยเลย เนาะ
สวย น่ารักจังซี่แหละสวย
ผู้ชาย สวย
ขี่จักรยาน
เขารณรงค์ คะแนนอยู่แล้ว
เก๋เนาะ เก๋นะ
สบายกว่าหมู่
สบายกว่าหมู่ จูงยางมันจังเสมอภาค
ย่างนำหมู่นี้มีแต่หมอมีแต่คนไข้ พยาบาล
มันก็ไม่เป็นผลดีนะคะ เราจะต้องดื่มน้ำมากๆ ตื่นนอนก็เลยต้องดื่มน้ำนะคะ 2-3 แก้วเป็นอย่างน้อย ช่วยในเรื่องของการ ปฏิบัติกิจทางศาสนานะคะการสวดมนต์การสมาธิหรือว่าเดินจงกรมนะคะการเดินจงกรมก็เป็นการ ทำงานได้เต็มที่การขับถ่ายก็ควรจะฝึกขับถ่ายให้ตรงเวลาในช่วงตี
คาถาหล่อนนะ
5 ถึง 7 โมงให้ลำไส้ใหญ่
แทนสิงามลง
ทำงานควรจะได้ขับถ่ายในช่วงนี้นะคะไม่งั้น
สีส้มคอนเซปต์
ผู้เดจิ
ก็
บังหน้าเบิด
มมี่นะ
ร่างกายก็จะเอาของไม่ดีกลับเข้ามาอีกนะคะกลับเข้าไปเลี้ยงร่างกายอีกเราก็จะต้อง
ผู้เดหล่อนนะนางอยู่เทิงผู้เด
ฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลา
หล่อนแต่งเอง
แพ้บ่คะ
โมงนะคะ7 โมงถึง 9 โมงเป็นช่วงเวลาของกระเพาะอาหารนะคะเราจึงควรที่จะรับ
แพ้บ่จ๊ะ
เลิศขึ้นอีกนะคะ
ประทานอาหารให้เป็นเวลาค่ะเพื่อ
โอ้ย
โหลดกูแซ่หล่อนแน่
กระเพาะของเราจะได้แข็งแรงนะคะกินอาหารเป็นมื้อหนักมื้อหลักในช่วงเช้านะคะ
ยิงหนึ่ง
หลังจากนั้นเป็นช่วงเวลาของม้ามนะคะ 9 โมงถึง 11 โมงในเป็นช่วงเวลาของม้ามควรจะพูดน้อยนะคะไม่นอนหลับนะคะ
มือไม้นั่งอยู่ข้างล่างเด้อ
เพราะว่าจะได้กระฉับกระเฉงนะคะแล้วก็ม้ามได้ทำงานเต็มที่ช่วง 11 นาฬิกาถึงบ่ายโมงเป็นช่วงของหัวใจนะคะช่วงเวลานั้นไม่ควรเครียดเพราะหากเราเครียดความดันจะขึ้นได้นะคะเป็นช่วงเวลาที่หัวใจทำงานควรจะต้องดูแลสภาพจิต